กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟขนาดทอสองทอสามนะครับสิบเอ็ดเอ่อสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสนามสารคามนะครับบางส่วนนะครับอ่าบางส่วนนะครับโมเมนต์ทั้งเบิดนะครับสรุปให้เบิ่งบางส่วนนะครับบั้งที่หนึ่งนะครับผมเกตแก้วสวรรค์นะครับ ขนาดทอสองนะครับ สองร้อยยี่สิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สองสาวน้อยน้องโกนะครับขนาดทอสอง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามสอแสงจันทร์นะครับขนาดทอสอง สามร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนผ่านครับบั้งที่สี่สายเดียวนะครับสามร้อยสี่สิบสามคะแนนผ่านครับบั้งที่ห้าหนุ่มสอตองอนะครับ สามร้อยสิบเจ็ดคะแนนผ่านครับบั้งที่หกอสมหมายนะครับ หกสิบคะแนน <laughs> เออไม่ใช่หกสิบ เจ็ดสิบนะครับสร้างได้ยี่สิบคะแนนไม่ผ่านครับ น่าจะหางขาดนะครับบั้งที่เจ็ดแอดเทวดานะครับขนาดทอสองอ่าเจ็ดสิบห้า เก้าสิบนะครับได้สองร้อยเก้าสิบเจ็ดคะแนนผ่านนะครับอ่าแต่ส่วนมากทางไล่ได้เชียร์กันมิตาแปดเพียงนะครับหลอดได้เชียร์แปดเพียงกับเจ้านะครับ บั้งที่แปดนะครับเพชร อ่า เคสเพชรตัดยกนะครับเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งต่อมาเจโพดดำนะครับมัดเด็ดลุงหลอดนะครับเจโพดดำของดีนะครับสามร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้านะครับผมราคาหกสิบ แปดสิบนะครับเจ้านะครับอ่าจังหวะสุดท้ายมาเป็นหล่อนๆหรือแบบเปลี่ยนพลิกท่าพลิกทางนี่นะครับไปกับบ่งามแต่ว่าขันเบาได้นะครับผมมา บั้งที่สิบเอ็ดนะครับหลวงปู่ฝากมานะครับขนาดทอสามไฟหมื่นนะครับเก้าสิบ สิบวินะครับเดี๋ยวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสองนะครับเสียแม็กนะครับอ่าแปดสิบสอง เก้าสิบสองครับได้สองร้อยแปดสิบเจ็ดคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบสามนะครับหนึ่งอุบลนะครับแปดสิบ แปดสิบห้านะครับวงไฟดีเลยทีเดียวนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับไปบ่ได้นะครับบั้งที่สิบสี่นะครับปอประกาศิษย์นะครับขนาดทอสาม ห้าสิบเอ่อยี่สิบ ห้าสิบนะครับแตก แพ้นะครับแตกค่าฐานนั่นแหละแต่ว่าแพ้นะครับผม ลุงหลอดได้เชียร์บังนี้พ่อเลยนะครับแก้วนะครับ <laughs> อ่ะเชียร์ทางต่ำนะครับบังนี้นะครับ บั้งที่สิบห้านะครับเจโพดดำนะครับขนาดทอสามมัดเด็ดนะครับหกสิบ แปดสิบแพ้เลยนะครับสองร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบหกนะครับน้องมีบุญนะครับ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบได้สามร้อยหกสิบสองคะแนนผ่านครับบั้งต่อมาอ้ายกับน้องนะครับผมขนาดทอสอง หกสิบ หกสิบห้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งต่อมาลูกคำบอนะครับห้าสิบห้า หกสิบเป็นตะไลนะครับสามร้อยพอดีผ่านนะครับบั้งที่สิบเก้านะครับเพชรปาตานนะครับหกสิบสาม เจ็ดสิบสามนะครับขนาดทอสอง สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านครับบั้งต่อมาเพชรมิ่งเมืองนะครับ อ่าสองร้อยถึงสองร้อยห้าวินะครับน่าจะเป็นขนาดทอนิ้วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ยี่สิบเอ็ดครับนุ่มบ้านอาดอนนะครับขนาดท่อสอง สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสองครับสนามบอลนะครับ ขนาดท่อสอง แปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสามครับหนึ่งอุบลแก็บโตได้นะครับเจ็ดสิบ แปดสิบสามได้สามร้อยสิบห้าวิผ่านนะครับดีใจนำนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับปุ้ยเมฆนะครับขนาดท่อสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยหกสิบคะแนน แพ้นะครับบั้งที่ยี่สิบห้าครับบักตากฝนนะครับกลับมาแล้วนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าจะไปบ่ได้คือเก่านะครับสองร้อยห้าสิบสามคะแนนนะครับเอาคะแนนนี้โจโลอยู่จังสี่โดนเติบแล้วนะครับบ่ยังผ่านอยู่นะครับบั้งที่ยี่สิบหกครับคิงโพดำนะครับขนาดท่อสอง แปดสิบสาม เก้าสิบสามได้สองร้อยสิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ